สวัสดีครับวิดีโอนี้เราจะมาอยู่ในที่มืดๆกันนะครับ เพราะวันนี้เราจะมาทำ Lens Profile กันในโปรแกรม Gyroflow ด้วยมือถือลองดูนะครับว่าจะทำได้ไหมไปดูกันครับโอเคเอาละครับแล้วก็เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ มองเห็นไหมครับเนี่ยอาจจะไม่เห็นนะ แล้วก็มาที่lens profile นี่แล้วก็ไปที่คลิกที่ create new นี่เลย พอ create new ขึ้นมาก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้ขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็มาที่ Open Calibration Target ตรงนี้ แล้วจะมีตาราง แบบนี้ขึ้นมานะครับ พอตารางแบบนี้ขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็เอากล้องที่เราต้องการสร้าง lens profile เอากล้องที่เราต้องการสร้าง lens profile ขึ้นมานะ ตั้งค่ากล้องให้เรียบร้อยนะครับ ว่าคุณต้องการให้เป็น resolution เท่าไหร่ 1080p นะ 1080p 30 frame per second 16:9 นะครับ แนวนอนงี้ <coughs> เสร็จแล้วก็มาถ่ายไอ้ตารางหมากรุกนี่กัน นี่ คือถ้าเกิดตารางหมากรุกเนี่ยมันยิ่งใหญ่เท่าไหร่ก็จะยิ่งดี เพราะว่าระยะโฟกัสจะได้ใกล้เคียงของจริงมากขึ้น นะเขาบอกว่าให้เข้าไปใกล้ๆตารางหมากรุกให้มากที่สุดให้เข้าใกล้ๆ แล้วก็ออกมาไกลๆด้วย แล้วก็ ใช้เวลาไม่นานนะครับ เสร็จแล้วก็เอาขอบแต่ละด้านเนี่ยไปชิดกับตารางหมากรุกนะครับข้างบนข้างล่างข้างบนแบบนี้ข้างซ้าย แล้วก็ข้างขวา แล้วก็ตามมุมต่างๆนะ แบบนี้มุม มุมปึ๊บ มุม ปึ๊บ มุมปึ๊บ มุมปึ๊บ นะแล้วก็มีหมุนด้วยนะ หมุนอย่างนี้ปึ๊บ แล้วก็หมุนอย่างนี้ปึ๊บ นะน่าจะเสร็จละแค่นี้แหละ แต่อย่าลืมว่าต้องพยายามถือกล้องให้นิ่งที่สุดด้วยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ปิดหน้าจอนี้ไป เอาละครับ ต่อไปแล้วก็เอาไฟล์วิดีโอที่ถ่ายในมือถือเนี่ยมาลงในคอมตรงนี้เลยนะครับ ที่เขียนว่า drop video file here แล้วก็ไปเปิดที่ อยู่ตรงนี้ นี่ลากเข้ามาเลยป้าบเข้าไป นะออกมาแล้ว เสร็จแล้วก็เป็นเราก็ทำอะไรอีกนะ ฮึบฮึบฮึบ Max calibration point camera brand นี่แล้วก็เขียนว่าอันนี้เป็นหัวเว่ยมือถือหัวเว่ย หัวเว่ยโมเดล เป็นMate 10 Pro รุ่นตกรุ่นไปแล้วนะครับ lens model ไม่ทราบนะครับแต่บอกว่าเป็น Leica อะไรสักอย่างเดี๋ยวเป็น Leica ก่อนละกัน Camera setting ก็เป็น 16 9 1 8 1080p 30 frame per second ไปด้วยแล้วกัน แต่ frame per second ไม่ค่อย น่าไม่น่าต้องสนใจเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น additional info ก็ test 1 ไป identifier ไม่มี calibrate by ก็เป็น อ่ะ นี่ ไป rolling shutter correction frame readout time ไม่ทราบเหมือนกันนะ เดี๋ยวตรงทีนี้เราก็ต้องมา อ่ะ มา ลอง auto calibrate กันเลย ก็คลิกไปแล้วก็รอแป๊บนึงนะครับ เอาแล้วเอาแล้วไงต่อไงต่อ อ่ะ จะได้ว่า reprojection error 0.53374 ซึ่งเป็นค่าที่ยอมรับได้นะครับ เพราะว่า ค่า reprojection error เนี่ยควรจะน้อยกว่า 5 หรือให้ดีที่สุดคือน้อยกว่า 1 ซึ่งตรงนี้เป็น 0.53374 ก็ถือว่ายอมรับได้ผ่าน ทีนี้เราก็มาดูกันว่า มาดูอะไรล่ะ คือมันนี่มัน marking ไอ้แต่ละ marking ที่มันโผล่มาตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวเลื่อนอันนี้ขึ้นมาก่อน ตกขอบ ปึ๊บ แต่ละ marking น่ะที่โผล่มาข้างล่างเนี่ย ก็คือเหมือนกับเป็นจุด sync อ่ะที่โปรแกรมมันเอาภาพไปคำนวณนะเนี่ยภาพนี้เอามันเอาภาพนี้ไปคำนวณมาเอาภาพนี้ไปคำนวณมาเอาภาพนี้ไปคำนวณอะไรแบบนี้ นะครับยิ่งมีมุมหลาย ๆ มุมเยอะเท่าไหร่ แล้วกล้องยิ่งนิ่งเท่าไหร่ มันก็จะทำให้การประมวลผลมันแม่นยำมากขึ้นเท่านั้น นี่มันจะมีภาพที่เป็นตัว เส้นขึ้นแบบนี้ นี่นะ พอคลิกที่ marking พวกนี้มันก็จะมีเส้นขึ้นว่า เอ้ยจังหวะเนี้ยคือมัน mark เอาไว้ mark เอาไว้ในภาพนี้มันใช้ ภาพนี้มันใช้ อ่ะ ทีนี้มันไม่มีตัวเลือกอะไรแล้วสำหรับเวอร์ชันเออ ลืมบอกไปอันนี้เป็น Gyroflow เวอร์ชัน 1.0.0 RC4 แล้วนะครับ RC4 แล้ว นะ export lens profile ไปเลย นี่แล้วก็ export มาอยู่ที่โฟลเดอร์สักโฟลเดอร์หนึ่งนะครับ นี่ ก็ชื่อยาวๆแบบนี้แหละ โอ้โอ the file name is not valid โอเค file name is not valid มีเครื่องหมายนี้เปล่า 16 9 เนี่ย ใช่ไหม By uploading your lens profile to the database, you agree to publish and distribute it with Gyroflow under. Do you want to submit? ก็คือเขาบอกว่าถ้าเกิด uploading lens profile ของเราอันนี้ไปเนี่ย หมายความว่าเรายอมให้แบ่งปัน lens profile อันนี้ข้อมูลอันนี้ให้กับผู้อื่นที่ใช้ gyroflow เหมือนกันนะครับ ก็ yes ไป เรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดเป็น gyroflow รุ่นเก่าๆเนี่ยมันจะมีวิธีการเช็ค ซึ่งตรงเนี้ยผมก็เช็คเราก็เช็คได้แค่ กดไอ้ toggle stabilization on กับ off นะครับ คือแล้วรูปก็จะเปลี่ยนไปนิดหน่อย แต่จุดสำคัญคือ ส่วนที่เป็นเส้นตรงมันก็ควรจะเป็นเส้นตรงนะ ไม่ว่าจะในแนวตั้งในนอนแนวเฉียงก็แล้วแต่มันควรจะเป็นเส้นตรงนะครับ ซึ่งมือถือมันไม่ค่อยเบี้ยวอยู่แล้วไง แล้วเรา มันก็จะดูไม่ค่อยออกว่าเฮ้ยมันตรงไม่ตรง เอางี้ดีกว่า ไปลองเอามือถือเนี่ยไปถ่ายดูแล้วก็เราใช้ lens profile ของมือถือเพื่อมากันสั่นด้วย gyroflow ด้วย lens profile ที่เพิ่งสร้างขึ้นอันนี้กันเลยนะจะไปได้เป็นการพิสูจน์กันเลยว่า lens profile ที่สร้างขึ้นมันสำเร็จไหมมันใช้ได้ไหมโอเค โอเคสำหรับเรื่องที่จะเอา lens profile ไปใช้กับไฟล์ในมือถือนะครับ ก็หลังจากทดลองดูแล้วปรากฏว่าใช้ไม่ได้ เนื่องจากว่ากล้องในมือถือเนี่ยมันมี auto focus auto focus คือมันปรับโฟกัสกล้องให้ชัดหน้าชัดหลังอะไรอยู่ตลอดเวลาตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป แล้วก็ auto focus เนี่ยมันทำงานในมือถือผมอันนี้เนี่ยมันทำงานไวมากจนกระทั่งโฟกัสมันเปลี่ยนอยู่ตลอดแทบจะตลอดเวลาเลย เพราะงั้นโปรแกรม gyroflow ก็เลยกันสั่นให้กับไฟล์วิดีโอสำหรับกล้องที่มีฟังก์ชัน Auto Focus ไม่ได้นะครับ เพราะงั้นคือการสร้าง Lens Profile เนี่ยสำเร็จแล้ว แต่ว่าด้วยการที่กล้องมันเป็น Auto Focus มันเลยกันสั่นไม่ได้ โดยธรรมชาติของมันอยู่แล้ว ไม่เกี่ยวกับ Lens Profile Lens Profile คือสร้างสำเร็จแล้วนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอนี้ก็คือวิธีการสร้าง Lens Profile นะทำแบบนี้นะครับทำตามในวิดีโอนี้ แล้วก็อย่าลืมว่าถ้าเกิดคุณจะใช้โปรแกรม gyroflow ในการกันสั่นให้กับกล้องของคุณ อย่าลืมว่ากล้องของคุณจะต้องปิด Auto Focus ด้วยนะครับ อย่าไปใช้ Auto Focus นะสำหรับไอ้กล้องมือถืออันนี้ผมไม่รู้จะปิดยังไงก็เลยสาธิตให้มาดูเป็นวิดีโอไม่ได้นะครับ ก็อย่าลืมสนับสนุนช่องนี้กันเยอะๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางหลายๆทางตามนี่เลยนะครับ แล้วก็เจอกันวิดีโอหน้า สวัสดีครับ